คลิปนี้มาดูการเพิ่มสินค้าลงไลฟ์สดกดบวกนะคะ กดไลฟ์ นี่เราก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาแบบนี้ เราก็แก้ไขชื่อข้างบนก่อนนะคะ เอาเป็นคำเด็ดๆ อยากจะดึงลูกค้ามาดูอะไรแจกหรือจะอะไรก็พิมพ์ไป เปลี่ยนตัวนี้เป็นหมวดหมู่นะคะ เพื่อจะนำขึ้นฟีดได้ถูกต้องนะคะ นี่กดความงามและแฟชั่น ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเอฟเฟกต์มีโปรโมท ถ้าใครอยากใช้อยากก็ลองดูนะคะ แล้วเราก็จะกดเพิ่มสินค้า อันนี้พี่แววเพิ่มมาแล้วนะคะ เพิ่มทีละรายการ อันนี้พี่แววเพิ่มไปแล้ว ถ้ากดร้านค้าเพิ่มทีละรายการ ถ้าชุดสินค้าไลฟ์ก็เมื่อคลิปก่อนนะคะ ที่เราสร้างชุดสินค้าไว้ก็กดทีเดียวแล้วก็จะมาพร้อมกันเลย แต่ถ้าใครไม่ได้เพิ่มก็กดที่ร้านค้าก็จะมาทีละรายการนี่นะคะ อันนี้ที่เราสร้างไว้ในคลิปก่อนหน้า นี่ถ้าชุดสินค้าก็จะกดทีเดียวแล้วก็มาเลยครบเลยแล้วก็กลับมาหน้านี้ แค่นี้นะคะ แล้วก็กดเริ่มไลฟ์ได้เลย ใครจะใส่เอฟเฟกต์ใครจะใส่โปรโมท ใครจะแชร์ออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ จากนั้นก็กดเริ่มไลฟ์ได้เลยค่ะ